มาครัวในตำนานของเราเนาะนี่จารย์สุขจะทำการ เอ้ยคั่วคั่วก่อนนี่ครับเราต้องใช้เตาฟืนนี่พี่น้อง นะ
เราทานจะได้ทุกคือบัวติดอะดอกเด็ก
เหรอ ใช้เตาถ่านเนาะเตาถ่านก็ได้นะครับผม นี่ครับผม เมนูแกงคั่วหนูอันนี้หมกหน่อไม้นะครับเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นหมกหน่อไม้เนี่ยป้า หมกหน่อไม้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยหมกหน่อไม้ อันนี้ก็แกงคั่วหนูจารย์สุขเนาะนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับชิมดูด้วยกันแซ่บๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเมนูมื้อเที่ยงนะวันนี้พี่น้อง เมนูมื้อเที่ยง โอ้ย น้ำกำลังเดือดเดือดเลยครับผม น้องผุดขึ้นเดือดเดือดเลย
ที่โจะมันเร่งในกู คนเร่งโยงเออโจะโยงก็ว่าอันไม่ได้กินค่ะ บัวกับอันนั้นเดี๋ยวว่า
หนูพุกใหญ่หนูพุกใหญ่ สุดยอดเลย บรรยากาศ คักขนาดครับผมแกงคั่วหนู สูตรจารย์สุขอีสานไทโส้ เด็ดแน่นอนสูตรนี้ โอ้ย นี่เตาแบบบ้านๆนะครับผมนี่สองเตาเลย แบบบ้านๆ คั่วให้สุกดีๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วค่อยมา หยอดน้ำเติมเครื่องปรุงกันอีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นหมกหน่อไม้หมกหน่อไม้ก็ใกล้จะสุกแล้วเนาะโอ้โห สุดยอด หมกหน่อไม้ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน ปึ๊บ อืม เติมน้ำเติมน้ำ น้ำใสไหม
ใช่มาแต่เมื่อไปโจเลยสั่งเฉย
ฮะ
โจอีก
ใส่อีกหรอ
เออว่าใส่ผักใส่โจอีกเลย ให้น้ำอีกจังน้อย
น้ำจากหน่อยเนาะ พอเนาะ
อีกหน่อย
พอเนาะเดี๋ยวน้ำหลายได้ เอาน้ำพออ้วนตัว น้ำพอจักหน่อย
อายุละ
หมกหน่อไม้สุกแล้วหมกหน่อไม้ แล้วแกงคั่วหนูจานสุก แกงคั่วหนูจานสุกก็เดี๋ยวสุกก็เดี๋ยวจะ ชิมก่อนจังหน่อยเนาะ สับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมีหมกหน่อไม้ แกงอ่อมหนู แกงอ่อมหนูพุกใหญ่เนาะ ขออนุญาตชิมนะครับผม คักคักคัก
ปีที่โลกวงตั้งน่ะ ปีมา
อืม
มาโลกวงมา
สุดยอด มาหาบอล ครับ สุดยอดเลยครับผม มามามา พี่น้องปองปายสุขคนสุขคนครับ จริง หนูนาเนาะหนูพุกใหญ่นะครับผม
อืมโต๊ะจุด
สดร้อนๆมื้อเที่ยง
ฮ้อน
แซ่บแซ่บ โอเคครับผม ฝากไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ